อ๋อและนี่คือสิ่งจะ main mage กูมาเสียวไม่ได้มาแบก rank แตกเบาๆแต่เต็มปากพวกมึงและเธอตั้งใจฟังนะก่อนผมแตกผมก็เสียวมาก่อน น้ำผมแตกผมก็เกย์ผมก่อน เล่นเสียวเสียวผมก็เจอคู่หลอกเข้ามาอีกสักนิดแล้วมาเสียวกันต่อและนี่คือทาสเมจซาวของแท้ผมไม่ต้องการดาว ตัวผมแม่งโคตรเมากาวเป็นขยะทิ้งไปยาวๆผมไม่เคยลืมว่ากากขนาดไหนและผมจะต้องพยายามขนาดไหนตัวผมคนเดียวมันคงจะเสียวไม่ไหวและจะไปเกย์ใส่คนอื่นทำไมวะมึง
เออนั่นดิ
เพื่อนเพื่อนน้ำผมแตกเยอะจ้าใส่เข้ามาอีกมันเสียวไม่ไหวน้ำพุ่งเต็มหน้าเลยสัตว์อ๋ออ๋อแล้วฝั่งตรงข้ามแม่งก็หยามผมจัดแม่งเสียวจะจัดแม่งเสียวจะจัดแบบนี้ไม่ไหวเลยสัตว์
โอ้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 
ตัวกูเล่นไม่สนดาวจนตอนนี้ดาวก็พุ่งมาเหนือดิน
โอ้
ทีมแม่งด่ากูกันระนาวโอ้ยสัตว์นั้นยาออฟลิมกันมาทำไมเนี่ยส้นตีนและนี่คือเสียงจาก main mage เล่นกับกูจะต้องเป็นไมเกรน วิ่งเข้าไปแตกแล้วบอกว่าแบก rank เดินจูงมือด้วยกันไปตีแทงอารัมไม่ใช่สกอยเป็นสาวครับจี้แบบนี้เสี่ยวเคิร์ฟถ้าจะมาแท็กเราทำไมแท็กแล้วไม่กันแบบนี้ไม่ work พากันรุมเข้ามาแบบนี้เข้ามาในตัวผมมันเสียวนะเฮอถ้าจะรุมกันขนาดนี้เอาตัวผมไปเหอะเสี่ยวเฮอเสี่ยวเฮอ